สวัสดีครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้าง Folder สำหรับส่งข้อมูลนะครับ ในกลุ่มของเรานะอาจจะมีวิธีการสร้างยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ขั้นต้นนะครับ เราต้องลงชื่อเข้าใช้บัญชีอีเมลของเราให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มาที่ตัว Drive สร้าง Folder ขึ้นมา ตั้งชื่อ อันนี้ผมจะตั้งชื่อว่าส่งข้อมูลออนไลน์ เสร็จแล้วก็กดสร้างครับ อันนี้ก็จะเป็น Folder หลัก แล้วเราก็ไปสร้าง Folder รองลงไปอีกนะครับ ก็จะเป็นชื่อของ บุคคลที่เรา จะร่วมส่งข้อมูลกันนะครับ ในกลุ่มของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างชื่อของเพื่อนนะครับ ชื่อของเพื่อน ชื่อของครู ชื่อของ บุคคลที่เราจะส่งด้วยนะครับ ผมตั้งชื่อตรงนี้ เราจะสมมติสัก5ชื่อนะครับ และอีกคนสุดท้ายครับ นายสมชาย แต่นี่ผมสมมติให้ดู สมมติว่าเราจะแชร์ข้อมูลกันใน 5 คนนี้นะครับ เพื่อเอาไว้ส่งแล้วก็รับข้อมูลให้กันนะครับ เราจะมีวิธีการแชร์แบบไหน ขั้นต้นเราก็ต้อง กลับมาที่ Folder หลักนะครับ มาที่คำว่า แชร์นะครับ หรือว่ามาที่คำว่ารับลิงก์ก็ได้ กดเข้าไปรับลิงก์ กับกดเข้าไปแชร์ก็จะ คล้ายๆกันนะครับ อันนี้หน้าตาของรับลิงก์เป็นแบบนี้ เราก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้ว่าทุกคนที่มีลิงก์ ทุกคนที่มีลิงก์ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ เป็น Editor เสร็จแล้วเราก็คัดลอกตัวนี้ไว้ครับ คัดลอกลิงก์ตัวนี้ไว้ เสร็จสิ้น เพื่อนเราทุกคนที่อยู่ใน Folder นี้ก็จะ พร้อมแชร์นะครับ พร้อมแชร์ ทีนี้วิธีการนะครับ วิธีการที่เราจะนำไปใช้ ปกติเพื่อนๆแล้วก็กลุ่มงานเราก็จะอยู่ในไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็จะมาวางลิงก์ตรงนี้เลย เสร็จแล้ว Enter ครับ อันนี้แล้วกลุ่มเพื่อนที่เขามี อยู่ในกลุ่มนะครับ เขาก็จะสามารถส่งงานได้ด้วยในลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูนะครับ ถ้าสมมติว่าประกอบกดเข้ามานะครับ ประกอบก็จะคลิกมาที่ชื่อของตัวเองนะครับ เรามีงานอะไรที่จะต้องส่งนะครับ เราก็มาคลิก ส่งจากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ วิธีการก็คลิกขวา สามารถส่งเป็นไฟล์ก็ได้นะครับ เป็น Folder ก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองส่งไฟล์ดูนะครับ สมมติว่าผมจะส่งไฟล์นี้นะครับ เราก็กด Open ไฟล์ก็จะเข้ามาสู่ Folder ของเรานะครับ พร้อมที่จะส่ง ลองดูแบบ Folder บ้างนะครับ อัปโหลดแบบ Folder อัปโหลดแบบ Folder สมมติว่าผมจะเอา Folder นี้นะครับ ผมก็ ข้างในนี้ก็จะมีงานทุกอย่างที่พร้อมส่งนะครับ แล้วก็ใส่ใน Folder นี้ทีเดียว อัปโหลด กดอัปโหลดครับ ตรงนี้เราจะแชร์หรือไม่แชร์ก็ได้นะครับ ตรงนี้เราอาจจะไม่ต้องแชร์ไปก็ได้ ถ้าเราไม่แชร์ไปแล้วก็กดออก เปลี่ยนจำกัดตรงนี้ก็ได้ ถ้าเราไม่แชร์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ในการแชร์ข้อมูลแล้วคนที่ต้องการข้อมูลอะไรก็สามารถเข้ามาที่รายชื่อสมาชิกของเรา แล้วก็ มาคลิกเอางานนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ เป็นวิธีการแชร์ข้อมูลให้กันง่ายๆ ก็ใช้เทคนิคนี้นะครับ ในการ ส่งข้อมูลให้กันระหว่างทีมงานเดียวกันนะครับ มันก็ง่ายแล้วก็สะดวกดี คนอื่นก็เหมือนกันนะครับ คนอื่นที่ มีงานอะไรพร้อมเสร็จแล้ว ก็สามารถที่จะอัปโหลดขึ้นมาที่ชื่อของตัวเองได้เหมือนกัน สมมติว่าเรามีลิงก์นะครับ แล้วเราต้องการที่จะดาวน์โหลด จริงๆเราต้องเข้าระบบด้วยนะครับ เข้าระบบก่อน ไม่งั้นเราก็จะเข้าไปดาวน์โหลดไม่ได้ ตัวนี้นะครับ เราก็ต้องแชร์ด้วยนะครับ เราก็อยู่ให้มันอยู่ในสถานะแชร์ด้วย ไม่งั้นเราก็จะดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ ทุกคนโอเคครับ ก็หมายความว่าเวลาเรากดเข้ามาที่ประกอบตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทั้งสองอย่าง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดาวน์โหลดดูนะครับ สมมติว่าเราอยู่โหมดนี้นะครับ โหมดนี้ คัดลอก แล้วเราจะไปเปิดในโหมดที่เป็นระบุ ไม่ระบุตัวตนนะครับ คลิกเข้าไป งานของแต่ละคนเราก็สามารถที่จะโหลดได้เหมือนกันนะครับ ในกรณีที่เรายังไม่ลงชื่อเข้าใช้นะครับ เนี่ย เรายังไม่ลงชื่อเข้าใช้ใน Folder เราจะมองไม่เห็นนะครับ Folder ที่เป็นของนายประกอบ เราต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะมองไม่เห็น เมื่อเราลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยนะครับ เราลองกดเข้ามาดูนะครับ เราก็จะสามารถมองเห็น Folder ที่เพื่อนเราแชร์มาได้ทั้งหมดนะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลด เราก็เวลาเราต้องการเราก็สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ ไปทั้งชื่อเลยนะครับ ดาวน์โหลดในส่วนที่เป็นของประกอบก็ดาวน์โหลดไปทั้งหมด นี่ก็เป็นวิธีการแชร์ไฟล์รับส่งข้อมูลนะครับ ด้วยวิธีการ แชร์ Folder ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกท่านที่กำลังดูอยู่นะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ